โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยหมดโอ้รายการบ้านเกมวันนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กันที่ช่วงมาครับพักเกชั่น สุหนึ่งศูนย์จุดศูนย์วันนี้เราก็จะมา รีวิว seed นัก cast เกมนะครับผมอ่า seed แบบของนัก cast เกมในมือถือนะครับผมที่ผม จำได้นะครับผม อ่า มา seed แรกครับอะไร B E E R ใช่ไหม K Y นะครับผมเบกกี้ อ่า ไปครับ อะไรของมึงวะ อ่าเบกกี้ครับ <coughs> ไหนเฮ้ย ใส่มึงโหลดช้าจังวะ รอแป๊บหนึ่งครับ เข้าได้เจอกันครับผม โอเคมาพอดี พอโท โอ้โอเคครับผม seed พี่ดากี้ก็ออกแนวลักษณะแบบนี้นะ ออกเป็นแนวเออ ป่า jungle นะครับผม อ๋อแล้ววันนี้ skin ที่ผมใช้นั่นก็คือ skin พี่เอออะไรวะลืมชื่อพี่เขาแล้ว เป็นคนที่แบบ skin นี่แบบผมแบบ ติด skin พี่เขามากเลยเท่ดีนะครับผม โอเคครับ ไป ดู seed ที่สอง โอเคมาแล้วครับต่อไป seed ที่สองครับ อืมผมจำได้น่าจะไม่เยอะหรอกมั้ง เมื่อกี้เบกี้ต่อไปพี่เออ อะไรนะ L T เอ่ออะไรวะ S G A M E ใช่ไหมแล้วก็ S หรือเปล่า ใช่ป่ะอันนี้นะ อันเดอร์พี่อันอะไรผมลืมชื่อพี่เขาอะแต่รู้ว่าติดตามพี่เขาอยู่นะครับผม เดี๋ยวปิด monster ก่อน เดี๋ยวโบใส่ดีด้วยปึ๊บไปดูกันครับ <coughs> อืมเดี๋ยวช่วงนี้ก็ไม่ค่อยไอละกินยา โอเค โอเคครับจะได้แล้วครับ นี่ไหนดูสิปะโท โอ้ เฮ้ย seed พี่เขาเออแบบ seed พี่เขาใช้ได้ครับเกิดมามีวัวมีอะไรด้วย โอเคทัวซีนี่นี่ถือว่าก็ใช้ได้ครับนี่ เย็ดเคพื้นที่โล่ง แจ๋วมากเลย โอเคต่อไป seed ที่สาม โอเคครับผม seed ที่สามเออ พี่เอกกี้นะครับผม นั่นเอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง A A K Y อ๋อ A K E ใช่ไหม A K E K Y เอกกี้ใช่ป่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ เปิด เปิดโป้แม่ง น่ะ ต่อไปเอาใครดี นึกไว้ก่อนครับ ต่อไปเอาพี่เอ่อดากี้แล้วกัน มาแล้วครับผม นี่นี่คือ seed พี่ดากี้เลยเนี่ย เกิดมาเป็นแบบไม่ค่อยดียังไงไม่รู้ป่ะ เกิดมาเป็น biome ป่าลึกนะครับผม ใช่เลยอะ พวกป่าเงี้ย biome ป่าลึก แต่ก็ไม่ลึกเสมอไปครับ นี่ตรงนี้ก็มีแบบไม่โหลดว่ะแบบมันจิน generate ช้าใช่ไหม generate หรือว่าอะไรนะ น่าจะใช่นะผมโอเคแป๊บหนึ่งครับ โอ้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 ยสัตว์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  โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god ไม่เอ้ย ทับ K I L เปิดโป้แม่ง เออเอาทำไมไม่ได้วะช่างแม่งเถอะ ผมได้ทำการตายไปแล้วนะจ๊ะ โอ้ ซีพีคราวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ อุ๊ยเจ็ดแค่เมือง เมืองหรือเปล่า ต้องเป็นเมืองแน่นอน เมืองซอดไอสัตว์ เออเฮ้ยนั่นมันต้องผู้ชม โอ้ นี่มันมายากลของแท้เลยนี่หวะมีบล็อกเดียวในโลกทุบแม่งเลย โอเคเฟบปักท็อตแม่ง เออเว้ยเออซีพีเขาก็ถือว่าดีเยี่ยมนะครับผม เนี่ย เนี่ยสกายบล็อกของแท้ครับ เพียงแค่คุณขุดแค่บล็อกเดียวครับ คุณจะไม่เคยเห็นอะไรนอกจากนี้มาก่อน สวยมากนั่นแหละมันกะระยะด้วยนะ เวลามันจะหล่นนะ ดูดูสังเกตดู เห็นปะ มันจะกะเอาไปตก อ่า เออเว้ยคนสร้างนี่กวนตีนเนาะ อืมเดี๋ยวสิไหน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 ไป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  ทำทำการทำการกระโตมีฐานด้วยมีตะตะตะ เหตุอยู่ปานใดเหตุอยู่ปานใดน้องกับบ่หัวสา โอเคซีดากี้เดี๋ยวกูเอ้ยเฮ้ยกิดขี้ โอ้ my goodness นี่มันคือซีพีดากี้เลยนี่อ๋อไม่ใช่ซีพีเอกี้โทษทีอ่ะ อืมเอกี้นี่สุดยอดแหละนะครับผมโอเคต่อไปซีพีดากี้ครับ มาแล้วครับผมต่อไปดากี้ครับดากี้ก็ D A K นะครับผม D A K I ครับ I E แล้วก็เออ G A M E แล้วก็พี่เขาเติม Z ด้วยใช่ไหม Z พิมพ์ใหญ่ เว้นครับ C H ครับ ตะกี้เก็บ C C H ครับไม่รู้จะแต่งมาตะพวยอะไร นะครับผม อืม <laughs> ต่อไปอะไร ต่อไปเอาใครดีเนาะต่อไปเอาด็อกเตอร์ดอยนะครับ เมื่อกี้เอาพี่เบกี้ แล้วก็ เออ พี่อะไรนั่น ไอซีลืมจำจำพี่ชื่อเขาไม่ได้ครับ แล้วก็เอกกี้สาม ดักกี้สี่ด็อกเตอร์ดอยห้า แล้วผมคิดว่าจะเอาแบบพี่เอ็นพี่เน่งกับ พี่สกายสกายซีโอสกายเลตติ้งครับสกายเลตติ้งชาแนล โอ้ แล้วกูก็ปรับแบบนี้ซะด้วยสิ ไหนไปดิไปดูแป๊บนึงครับ อืม โอ้ยเย็ดเคเป็นเซิร์ฟเรียบนะผมพี่เอ็นซีดพี่ดากี้ครับถือว่าใช้ได้ครับ โอ้เซิร์ฟด็อกเตอร์ดอยเซิร์ฟพี่จอนครับพี่จอน เซิร์ฟพี่จอนเซิร์ฟแรกเป็นเซิร์ฟพี่เบียร์ อ่าพี่เบียร์พี่เบียร์ พี่ดอยนะจ๊ะ โอ้ อืมไหนสิ เฮ้ยถือว่าใช้ได้นะ seed เนี่ยมันเป็นแบบ seed แบบ เซิร์ฟเรียบเลยนะเนี่ย อืมพื้นที่โล่งแถมมีต้นไม้ อะไรขาวๆนี่มันโลกสองดีเปล่าวะ โอเคต่อไปไปเจอ seed พี่ด็อกเตอร์ดอย โอเคต่อไปด็อกเตอร์ดอยครับผมด็อกเตอร์ดอยถ้าเกิดกูจำไม่ผิดน่าจะเป็น D R D แล้วก็เออ R O แล้วก็เอออะไรนะ D O I I I D ป่ะ I D line ครับ I D line I D line I D G A M E R นะครับถ้าเกิดเขียนผิดต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ ต่อไปก็เพื่อ safety first กูต้องมาเปลี่ยนเป็น creative อ่าป้าย เสิร์ฟด็อกเตอร์ดอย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  ด็อกเตอร์ดอยแล้วต่อไปใครดีครับอืมเอาพี่เออ อ๋อเอาเป็นพี่นี้แล้วกันครับพี่ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี Channel ครับหรือ F F C นะครับ เอฟ ซี นะจ๊ะ เอฟ ซี เอฟ ซี แล้วก็พี่หนิงกับ พี่เมนยูไหม อ่ะเอาเอาใครก็ได้เอาที่กูจำได้เอาตอนนี้ รีวิวไปกี่ seed แล้วนึกไม่ออกแต่ที่รู้คือ seed นี้เอ้า seed เรียบแล้ว อิดเค seed ใครด็อกเตอร์ดอย เฮ้ยดอยนี่มันเรียบกับ jungle เลยนี่มา แล้วป่า jungle มันแบบครึ่งหนึ่งเนี่ย เอ้พื้นสีนี่เขตป่าสวนาปะวะ ใช่ไหมหรือไม่อะ เฮ้ยยัดเข้สามป่าด้วยกันนะ ป่าธรรมดาแล้วก็ป่า jungle แล้วก็ป่าชื้นครับเขตป่าชื้นใบอุ้มป่าลึกมีไหมป่าลึกมีไหม ฮะ ไม่มีครับน่าเสียดาย เฮ้ยโอ้โหมึงมึงสร้างบ้านเนี้ยมึงโดดฆ่าตัวตายเลยดีกว่า เนี่ย เออแต่ว่าเจ้านะทุบตรงนี้ออกครับเนี่ยแล้วก็ทำพื้นที่เอา ใครมาปั๊บมันไม่กล้าฆ่ามึงหรอกมันฆ่าไม่ได้ยกเว้น and double and scale นะ โอเคไปดูต่อครับแมว นะยัดโอเค เฮ้ยมีเหมืองด้วยตรงนั้นวะ ลงทางไหนวะ เออกูเห็นทางลงละ กูจะลงตรงนี้เลยครับผม ซี เอ็ม ซี ครับมีเหมืองแล้วครับอือหือ ผมนี่ยังอึ้งเลย นี่ night vision เจอละ เห็ดอยู่ปานใดเห็ดอยู่ปานใดน้องตาบอหัวซา อ้าเฮ้ยอะ สีครับเสือซีเออ ตอกรอยก็ซีทีพอใช้ได้ครับ มีเมืองด้วยนะครับผมใครที่ว่าเกิดมามึงแบบ เกิดมาภาวนาให้อยากมีเมืองครับมึงเอาซีดเออนี่ไปเลยครับผม ซีด็อกดอยนะด็อกดอยนะพี่พี่จอนนะพี่จอนพี่จอนชาวไร่นะผม พี่จอน เซิร์ฟพี่จอนแม่งดีกว่าเซิร์ฟพี่เบียร์อีก ถามว่าจอนกับเบียร์นี่ใครครับจอนก็ด็อกเตอร์ดอยแล้วครับ เบียร์ก็พี่ เบกี้นะผม ถ้าเกิดจำชื่อพี่เขาผิดก็ต้องขออภัยครับแต่ที่รู้น่าจะชื่อจอนนี่แหละพี่ดอยอะ ปึ๊บโอ้โอ้ร้อนจริงๆ เพื่ออีหยัง ของกู แล้วกูลงมาทำเพื่ออะไร ที่นี่กันนี้เอาจุดแล้วเหรอ อ่าบาย ลงครับโอ้ มันต้องนี่สิครับโอ้ถือว่าโอ้ยถือว่าตรงนี้เป็นเซิร์ฟเรียบที่ดีมากเลยครับ ดูสิพื้นที่โล่งมากเลย ลงมามันก็ตายแล้วอย่าลงมาเถอะ <laughs> ขึ้นเลย ขึ้นด้วยความเร็วแสง อืม มันจะ อ้าว ก็ที่กูเดินมานี่ว่ะ ใช่ครับผมโอเค ไปดู seed ต่อไปเลยครับผมน่าจะเป็น seed ของพี่เออ บี เอฟ ซี ใช่ไหม โอเคครับผมมาแล้วครับ อันนี้จำได้แม่นเลย F S เดี๋ยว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 ไอจำได้แม่นนี่อะไรวะจำได้แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว S E E K นะผมอ่า F C Channel Channel เขียนว่า C H C H A N N E L Channel กับ X C Channel อ่า F C Channel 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 ป้าไปด้วยเลย อะไรวะเนี่ย เปิดไม่ติดเดี๋ยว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 มีปัญหากูแน่สัตว์เข้าได้เจอกันครับ โอเคมาแล้วครับผม อืม C P X C F C F C มีแกะ ป่าลึกโอ้ถือว่าเป็นซีที่ ใครที่มึงไม่มีไม้ใช้มึงก็มาใช้ได้เลยครับมึงรวยเลยนะมึงขุดหมดเนี่ย มีไม้ขาวมีอะไรก็ถือว่าเป็น seed ที่สวยงามครับ โอ้โอ้เอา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 กวนตีนกูแล้ว seed นี่ เมื่อกี้อะไรวะ โธ่ดอกไม้ ก็ถือว่าเป็น seed ที่ดีครับผม ต่อไปเดี๋ยวเอา seed มันมาด้วยเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะแถม seed หนึ่งครับเป็น seed ที่ว่า ตอนตอนท้ายคลิปครับผมจะแถม seed seed การ์ตูนนะผม จะลองดูครับโอเคไหนเดี๋ยวซิ ต่อไปไปเจอกับ seed พี่เออ เออพี่อะไรเมไม่ไม่ไม่พี่อะไร skin ที่ผมใช้อยู่นี้แล้วกันครับ F P R O Z Y Z นะผม โอเคผมได้เขียนเรียบร้อยครับ ต้องรีบครับผมไปกันเลยครับ พอกดปุ๊บตัดต่อคลิปอีกครับ โอ้มาแล้วครับโอ้ seed พี่เอออะไรนะ พีนะครับ skin ที่ผมใช้อยู่ครับ ก็สวยงามครับเซิร์ฟเรียบกับเขตสวนานะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ โอ้ยัดเคสวยจริงๆมีเหมืองด้วยนะจ๊ะ ใครที่ว่า seed นี้ก็เผื่อว่าเอาชีวิตรอดนี่น่าจะพอใช้ได้ครับ ก็ทางเขตสวนามีโอกาสเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ด้วยนะผม เห็นเพื่อนมันบอกครับว่าเขตสวนามีโอกาสเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี สูงนะครับ เขตสวนากับพวกอันอันอะไรนะ พื้นเรียบอะ ไอ้พวกแบบ เป็นที่อันเนี่ยอย่างเงี้ย ที่สำหรับการสร้างบ้านอะเรียบๆเนี่ยอ่ะมันมีโอกาสเจอ เอ็น พี ซี นะผม What the fuck อะไรของมึงไอ้สัตว์ เข้ามาทำควยอะไรวะ โอเคต่อไปเจอกับซีพี่ พี่สกายเลตติ้งนะครับผม โอเคครับสกายเลตติ้งเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยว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  เอ็กซ์ แอล ใช่ไหม แล้วก็อะไรครับ C H A N N E L ครับผมไปเลย นะครับ เข้าได้ก็ต้องเจอกันดีครับผม โอเคครับผมมาแล้วครับ นี่คือ ซี พี Sky Rating นะครับหรือว่า Sky C Channel โอ้เนี่ย นี่มันเป็นเซิร์ฟพวกพื้นที่เรียบนะครับผม เจ้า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  แต่ว่าชีวิตรอดนี่ Let's Play หรือเอาชีวิตรอดนี่มันมันเลย ตรงนู้นมีเหมืองด้วยครับโอเค ก็เจ้าเจ้าเจ้าต่อไปเจอ seed สุดท้ายครับ seed ที่ผมรอคอยครับ โอเคมาแล้วครับผม seed ที่รีวิวสุดท้ายนั่นก็คือบัตเดอะเกมครับ seed ของผมครับไปเลยครับ แล้วก็ต้องตัดต่อคลิปอีกครับ มาแล้วครับผม อ่า นี่คือ seed บาร์เดอะเกมครับ อือหือ เขตพื้นที่เรียบล้วนเลย แล้วก็เขตป่าสวนาครับ แล้วพื้นที่แจ๋วครับผม ใครอยากเอา seed นี้ไปเล่นตามสบายครับนี่ เขตทะเลทรายก็เหมือนกันมีโอกาสเจอนั่นแหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ